เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่เจ็ดสิบหก เขาไม่ทำหรอก ประการแรกซุนกงกงทิ้งมารดาของเขาหนีเอาตัวรอด ว่ากันตามหลักเหตุผล เขาไม่มีทางเก็บคนเช่นนี้ไว้ใช้งานอีก ประการที่สองคือ เขาไม่ใช่คนโง่ มีหรือจะมองสายสนกลในไม่ออก อยากเป็นผู้บริสุทธิ์เหนือเรื่องราว ช่วยซุนกงกงหลบหนี คือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด กลุ่มคนเบื้องล่างหายไปหมดแล้ว ดวงตาคมกริบมองฝ่าความมืดของท้องถนน เห็นเงาเลือนรางของรถม้าแล่นไปตามเส้นทางอันคุ้นเคย จึงถอนสายตากลับ ชินอ๋องไม่เพียงไม่ช่วยซุนกงกง ยังคิดยืมมือพวกเรากำจัดเขาอีกด้วย ข้าทูลขอชีวิตซุนกงกงจากฝ่าบาท ให้ภรรยาเป็นผู้ลงมือจัดการเขา ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีเหตุผล ซ่งเทียนเหิงส่งสายตาขอโทษ แม่ทัพฉิน ความจริง สหายไม่ควรมีเรื่องปิดบังกัน แต่เรื่องนี้ขออภัยที่ข้ามิอาจแจกแจงเหตุผลให้ท่านฟังได้ ฝ่ามือทรงพลัง ตบบ่าซ่งเทียนเหิงหนักๆสองครั้ง ชีวิตคนเราย่อมมีความลับที่บอกผู้อื่นไม่ได้ ซื่อจือ ข้าเชื่อมั่นในตัวท่าน เชื่อว่าท่านยืนอยู่ข้างความถูกต้อง และเป็นศัตรูกับคนเลว สิ่งที่ท่านทำ ข้าไม่ถามหาเหตุผล หวังเพียงท่านจะไม่ลืมข้ายามต้องการความช่วยเหลือ แน่นอนว่าไม่ลืม เรื่องคืนนี้ขอบคุณท่านมากที่ให้ความร่วมมือ เรื่องเล็กน้อย ใหญ่ต้องเกรงใจ ได้ยินว่าชินอ๋องเข้าวัง ไปร้องขอความเป็นธรรมให้พระมารดา บอกว่ามีคนสร้างหลักฐานเท็จมาใส่ร้ายฉินไท่เฟย ฝ่าบาทปฏิเสธไม่ให้เข้าเฝ้า บัดนี้จึงยังคุกเข่าอยู่หน้าตำหนักบรรทมไม่ยอมลุกขึ้น ซื่อจือคิดว่าเขามีแผนการอันใดอยู่ในใจ ใบหน้าซ่งเทียนเหิงสงบราบเรียบ ไม่มีความกลัดกลุ้มหรือเคร่งเครียดให้เห็นแม้แต่น้อย เขามีสติกับทุกสถานการณ์เช่นนี้ทำให้คนอดเลื่อมใสไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าเขามีแผนการอะไร สุดท้ายหมากกระดานนี้ก็ยังเป็นฝ่าบาทที่ควบคุม ความผูกพันระหว่างพี่น้องทำให้ฝ่าบาททรงเลอะเลือนชั่วขณะ เวลานี้สายพระเนตรแจ่มชัด สิ่งใดควรตัด สิ่งใดควรเก็บ ในพระทัยฝ่าบาทชัดแจ้ง แววตาแม่ทัพฉินเต็มไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ยิ้มกล่าว หมากกระดานนี้ชนะหรือแพ้อยู่ที่คนลงแรง ฝ่าบาทไม่ได้ประทับอยู่ตรงนี้ ซื่อจื่อไม่จำเป็นต้องถ่อมตน ยกผลงานทั้งหมดให้ฝ่าบาทเพื่อประจบเอาใจ แผ่นดินแคว้นอูจะสงบสุขได้หรือไม่ ยังคงต้องอาศัยซื่อจือกับท่านโหทั้งสอง มิกล้ารับมิกล้ารับ ซ่งเทียนเหิงปฏิเสธอย่างสุภาพ บ้านเมืองจะสงบสุขหรือไม่อยู่ที่การปกครองฝ่าบาททรงพระปรีชาขุนนางอย่างพวกเราเพียงน้อมรับพระบัญชาเท่านั้น ซ่งเทียนเหิงเป็นคนมีความสามารถที่ไม่เคยโอ้อวดตนเองต่างจากผู้อื่นที่พอมีผลงานเล็กน้อยก็วางท่าใหญ่โตด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ขุนนางตงฉินไม่มีใครไม่ชื่นชอบเขาแม่ทัพฉินคือหนึ่งในนั้นถึงขั้นมุ่งมั่นตั้งใจจะนำบุตรชายมาฝากตัวเป็นศิษย์อีกฝ่ายเพื่อวันหน้าจะได้เก่งกาจมากความสามารถเหมือนผู้เป็นอาจารย์สองบุรุษยืนสนทนากันต่อสักพักถึงค่อยแยกย้าย รถม้าหยุดลงที่หน้าบ้านร้างห่างไกลผู้คนหลังหนึ่งเสียงสารถีลอดผ่านผ้าม่านประตูว่าถึงที่หมายแล้วหลิวหมิงยวนจึงลุกขึ้นเลิกผ้าม่านคล้อมตัวออกจากรถม้าทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นดวงตากระจ่างใสดุจห้วงดารา มองสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบลมพัดหวีดหวิวยอดไผ่เสียสีกันดังสู้ซ่าทิ้งเงาดำยืดยาวเป็นเส้นสายเต็มพื้นลานบ้านบรรยากาศยังคงวิเวกวังเวงน่าหวาดกลัวไม่ต่างจากครั้งแรกที่มาเป็นบ้านร้างที่นางใช้ส่งฉินอี้ไปลงนรกในตอนนั้นหลิวหมิงยวนเหลือบมองข้างกายพบเพียงความว่างเปล่าจึงบังเกิดความรู้สึกวูบโหวงสองมือเย็นเฉียบไร้ไออุ่นโหยหาคนจับจูงเข้าไปด้านใน ฮูหยินน้อยด้านในจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วหวังมู่เปิดประตูออกมาต้อนรับนายหญิงพลางผายมือเข้าไปในตัวบ้าน ฮูหยินน้อยเชิญ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนค่ำมืดดึกดื่นข้าไม่เห็นซื่อจือเลยเขาไปที่ใดหรือหลิวหมิงยวนตัดสินใจถามถึงสามีที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกับหวังมู่หาได้รีบร้อนเดินเข้าไปในบ้านคลื่นลมเริ่มมาแล้วนางรู้ว่าเขามีเรื่องมากมายให้ต้องจัดการแต่อย่างน้อยควรมาดูนางสักหน่อยหรือไม่ หวังมู่อมยิ้มตอบ ซื่อจืออยู่กับฮูหยินน้อยตลอดเวลาฮูหยินน้อยเพียงไม่เห็นซื่อจือเท่านั้นหลิวหมิงยวนกว่าสายตาหาตามมุมมืดหัวคิ้วขมวดเข้าหากันเมื่อไม่เห็นเงาร่างของคนที่คิดถึงซื่อจือไม่ได้อยู่ที่นี่ขอรับแต่จะตามมารับฮูหยินกลับบ้านไปพร้อมกันหวังมู่ชี้แจงในใจหลิวหมิงยวนมีความไม่สบอารมณ์ว่าผ่านแค่นเสียงแล้วพูด องครักษ์หวังต้องการหยั่งเชิงโทสะข้าหรือตกลงเขาอยู่หรือไม่อยู่กับข้ากันแน่หวังมู่เกาศีรษะยิ้มแห้งตอบกับเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน ก่อนหน้านี้อยู่ทว่าตอนนี้ไม่อยู่ขอรับ อย่างไรเสีย หวังมู่ก็ไม่ใช่คนใต้อานัตของหลิวหมิงยวน คาดคั้นเขามากเกินไป ย่อมเป็นนางที่ดูไม่ดี นางไม่ใช่ภรรยาที่ต้องตามติดสามีไม่ห่าง ซ่งเทียนเหิงไม่อยู่ เจตนาของเขาอาจต้องการให้นางจัดการชำระหนี้แค้นด้วยตนเองมากกว่า อารมณ์น้อยอกน้อยใจถูกขจัด เรื่องซุนกงกงตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นซ่งเทียนเหิงที่วางแผน นางเพียงนั่งรอรับผลประโยชน์ เหตุใดยังต้องเรียกร้องให้เขามาอยู่ด้วยตลอดเวลาอีกเล่า ในใจหลิวหมิงยวนบังเกิดความตื่นตระหนก ไม่นึกว่าตนเองจะกลายเป็นสตรีน่ารำคาญไปเสียแล้ว ความรู้สึกของการพึ่งพาช่างน่ากลัว จากที่เคยเป็นคนลงมือเฉียบขาด บัดนี้กลับไม่มีความมั่นใจ เมื่อข้างกายไร้เงาสามี เข้าไปด้านในกันเถิด หลิวหมิงยวนเอ่ยกับหวังมู่ หลังจิตใจสงบลง นางมีเวลาแก้แค้นเพียงคืนนี้คืนเดียว เมื่อใดที่ท้องฟ้าสว่าง สถานการณ์ในเมืองหลวงจะยากคาดเดา นางต้องเก็บตัวอยู่ในจวนเพื่อความปลอดภัย นี่คือข้อตกลงที่นางทำไว้กับซ่งเทียนเหิง สภาพภายในบ้านร้างยังคงเก่าทรุดโทรม ตามเพดานเต็มไปด้วยหยักไย่ บนพื้นมีแต่ฝุ่น ย่ำเท้าผ่านแต่ละที ละอองฝุ่นเป็นต้องลอยฟุ้งขึ้นมา เกาะตามชายกระโปรง แสงตะเกียงสว่างไสว เพียงพอให้หลิวหมิงยวนเห็นทุกอย่าง หลังมองสำรวจครบทุกซอกทุกมุม นางพลันตระหนักถึงความไม่ถูกต้อง เจ้าขันทีชั่วไม่ได้อยู่ในนี้หวังมู่เห็นคิ้วเรียวงามของนายหญิงขมวดมุ่น ย่อมเข้าใจ เขาไม่ได้เอ่ยอธิบาย สาวเท้าไปยังเสาต้นหนึ่ง กดนิ้วหัวแม่มือ ลงบนผิวไม้ที่นูนขึ้นมาเล็กน้อย จนแทบมองไม่เห็น หากไม่ใช่คนช่างสังเกตจริงๆ จะไม่มีทางรู้ว่าเสาต้นนี้ซุกซ่อนกลไกสำหรับเปิดห้องลับเอาไว้ ผนังห้องด้านในสุดมีความเคลื่อนไหว เผยเส้นทางลับลงสู่ห้องใต้ดิน หลิวหมิงยวนยืนตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น ที่นี่เป็นเขตลงทัณฑ์นอกกฎหมายของซื่อจือ ใช้เค้นความลับ รวมถึงจัดการศัตรู โดยไม่ผ่านมือทางการ ซุนกงกงอยู่ด้านล่าง ฮูหยินน้อยเชิญตามผู้น้อยมา หวังมู่ยืนยิ้มแย้ม รอนายหญิงที่หน้าประตูลับ หลิวหมิงยวนรีบดึงสติกลับมา ซ่งเทียนเหิงเป็นคนลึกล้ำยากอย่างถึง มีสถานที่ลับเช่นนี้ ไม่ถือเป็นเรื่องแปลก บันไดหินทอดยาวไร้จุดหมาย ตามผนังมีดวงไฟจากตะเกียง คอยให้แสงสว่าง ส่องเส้นทางอันมืดมิด ให้สว่างไสวราวกลางวัน ดูจากความกว้างขวางของทางเดิน ห้องใต้ดินซ่งเทียนเหิงต้องใหญ่มากเป็นแน่ ภาพที่สะท้อนในตาดำขลับทำลมหายใจหลิวหมิงหยวนสะดุด ร่างสั่นสะท้าน พลันจมดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ยามอยู่ในคุกหลวง ความรัก ความแค้น ความเจ็บปวด ความไม่เป็นธรรม ก่อตัวเป็นเกลียวคลื่น ซัดสาดหัวใจนางอย่างไร้ปราณี ทะเลสาบสงบนิ่งปั่นป่วนคลุ้มคลั่ง มือเรียวบางยกขึ้นกุมหน้าอก ขยุ่มอาภรณ์บริเวณนั้นจนยับย่น เปลวเพลิงแห่งความเครียดแค้น ลุกโหมในดวงตา มองเครื่องทรมานที่ตนเองคุ้นเคยเป็นอย่างดี ทีละชิ้นทีละชิ้นจนครบ ไม่นึกว่าซ่งเทียนเหิงจะเลียนแบบลานลงทัณฑ์ในคุกหลวงได้เหมือนจริงขนาดนี้ ราวกับยกที่นั่นมาไว้ที่นี่ ทุกการเปลี่ยนแปลงของนายหญิงอยู่ในสายตาหวังมู่ตลอด แม้สงสัยว่าอีกฝ่ายเป็นอะไร เขากลับเลือกที่จะไม่ถาม เพราะผู้เป็นนายได้กำชับเอาไว้ ดูได้ฟังได้ แต่ห้ามปากมาก มิเช่นนั้นจะไม่ได้พูดอีกตลอดชีวิต ผู้ใดบอกการรู้มากเป็นเรื่องดี ยิ่งเป็นเรื่องไม่ควรรู้ ยิ่งทำให้คนอายุสั้น ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย็นเยียบพลันดังขึ้น หลิวหมิงหยวนเยื้องย่างลงบันได ไปยังลานลงทัณฑ์ เสียงฝีเท้าสะท้อนก้องห้องหิน แม้แผ่วเบา แต่ให้ความรู้สึกหนักอึ้งเป็นพันจิน ทำให้คนที่ยืนเรียงแถวรอต้อนรับ ไม่กล้าขยับตัวส่งเดช หูหยินน้อย หูเจียนเป็นคนแรกที่เอ่ยทักทาย เขาทำงานรับใช้หญิงสาวตั้งแต่ยังเป็นคุณหนู จวบจนบัดนี้แต่งงานแล้ว ย่อมเข้าใจลักษณะท่าทางที่ผู้เป็นนายแสดงออกมาว่าหมายถึงอะไร ดูท่าดนตรีที่จะบรรเลงในคืนนี้คงโหยหวนไม่เบา หูเจียนส่งสายตาให้ลูกน้องนำตัวซุนกงกงเข้ามา ส่วนหวังมู่แยกตัวไปยืนดูสถานการณ์ห่างๆ หน้าที่ของเขาในคืนนี้คือจัดเตรียมสถานที่ไม่ใช่นักแสดงที่ต้องลงเวทีเหมือนทุกครั้ง องครักษ์สองคนลากร่างที่ถูกกระสอบผ้าป่านคลุมหัวเข้ามาตามคำสั่ง แม้มือเท้าถูกมัด คนผู้นั้นก็ยังพยายามดิ้นรนขัดขืน เสียงอู้อี้ดังลอดกระสอบผ้าป่านออกมา พอถึงที่หมาย ทั้งสองก็จัดการโยนร่างนั้นลงพื้น แรงเหวี่ยงทำให้กระสอบผ้าป่านหลุดออกจากหัว เผยใบหน้าโกรธขึง ระคนเกรี้ยวกราดของซุนกงกง ขันทีวัยกลางคนถลึงตาใส่หลิวหมิงยวน ประกายตาแข็งกร้าวดุดัน ราวต้องการจะกินเลือดกินเนื้อ หลิวหมิงยวนหาได้หวั่นเกรง ยอบกายลงนั่งบนเก้าอี้ ที่ลูกน้องจัดเตรียมไว้ให้อย่างเชื่องช้าสง่างาม ครั้งหนึ่งนางก็เคยมีสภาพเช่นนี้ ถูกจับขณะหลบหนี จากนั้นโยนเข้าคุกหลวง นรกบนดินที่ไม่มีผู้ใดอยากย่างกรายเข้ามา ชาติก่อนนางคือผู้บริสุทธิ์ต่างจากขันทีชั่วตรงหน้าที่เลวทรามต่ำช้าสมควรได้รับการลงทัณฑ์ดวงตาสีน้ำหมึกวาวโรจน์นึกถึงความโหดร้ายที่นางได้รับจากเจ้าขันทีชั่วภาพการลงทัณฑ์ทรมานผุดขึ้นมาในหัวประหนึ่งโคมม้าหมุนปลุกทะเลเพลิงแห่งความเคียดแค้นให้ลุกโหมหลิวหมิงยวนส่งเสียงหัวเราะประดุจนางมารร้ายแผ่กลิ่นอายเย็นเยียบกดข่มผู้คนประสานสายตากับลูกหนี้อย่างเหนือกว่า ตกมาอยู่ในมือข้านรกเท่านั้นที่ข้าจะส่งเจ้าไป ดูท่าซุนกงกงจะอึดอัดหูเจียนเอาผ้าอุดปากออกให้เขาได้พูดจาสักเล็กน้อยก่อนที่จะไม่มีโอกาสหลิวหมิงยวนเอนกายพิงพนักเท้าแขนอย่างเกียจคร้านหลุบตาลงต่ำให้แพ้ขนตาช่วยปกปิดความตื่นเต้นยินดีที่จะได้แก้แค้นหูเจียนทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วทันทีที่ปากได้รับอิสระเสียงแหลมเล็กก็ตวาดขึ้นด้วยความเดือดดาล หลิวหมิงยวนข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นใดๆต่อกันเจ้าทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรเบื้องหลังข้ามีคนที่เจ้าไม่ควรล่วงเกินคอยสนับสนุนอยู่หากไม่อยากเดือดร้อนรีบปล่อยตัวข้าเดี๋ยวนี้ หลิวหมิงยวนช้อนตาขึ้นแค่นเสียงขึ้นจมูกพลางยิ้มเย็น ซุนกงกงเจ้าแน่ใจว่าระหว่างเราไม่มีหนี้แค้นที่ต้องชำระ จิตใจที่อยากกำจัดข้าอย่าคิดว่ามีแต่ท่านกับลูกน้องคนสนิทของชินอ๋องที่รู้เรื่องสิ ในเมื่อกล้ายุยงคนให้สังหารข้าเหตุใดถึงไม่กล้ายอมรับเล่าผู้สูงศักดิ์ที่อยู่เบื้องหลังเจ้าข้ารู้ดีว่าเป็นใครและที่ผ่านมาข้าก็ไม่เคยกลัวเขา เจ้าพูดอะไรข้าไม่เห็นรู้เรื่องซุนกงกงเชิดหน้าแสดงความหยิ่งยโสแววตาหลิวหมิงยวนลึกล้ำดำมืดไร้ที่สิ้นสุดพูดไม่ช้าไม่เร็ว ซุนกงกงเจ้าลืมแล้วหรือว่าสามีข้าเป็นใครเขาสามารถสืบเรื่องชั่วช้าที่เจ้ากับฉินไท่เฟยร่วมกันทำเมื่อหลายปีก่อนได้เรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นมีคนปองร้ายภรรยาคิดหรือว่าเขาจะไม่รู้เจ้าประเมินความสามารถสามีข้าต่ำเกินไปกระมัง ระลอกคลื่นสั่นไหวก่อตัวในดวงตาซุนกงกงหากถามว่าแผ่นดินแคว้นอูบุคคลใดที่ไม่ควรประมาทและล่วงเกินคำตอบย่อมเป็นซ่งเทียนเหิงเขาไม่เพียงเป็นคนหนุ่มอนาคตไกลความรู้ความสามารถยังลึกล้ำไม่ธรรมดาน่าเสียดายที่เขาเลือกยืนคนละฝั่งกับชินอ๋องหาไม่แล้วการช่วงชิงบัลลังก์คงง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ หลักฐานการลอบปลงพระชนไทเฮาเป็นซ่งซื่อจือถวายให้ฝ่าบาทจริงๆหลิวหมิงยวนเลิกคิ้วหัวเราะเยาะแผ่วเบา รู้ตัวตอนนี้ก็สายไปเสียแล้วฉินไท่เฟยถูกจับเข้าคุกหลวงส่วนเจ้ากลายเป็นนักโทษหลบหนีปลายนิ้วเรียวยาวลูบกำไลหยกบนข้อแขนชั่วครู่ถัดมาถึงค่อยพูดต่อ ไม่ถูกเรียกว่าหลบหนีไม่ได้สิต้องบอกว่าฝ่าบาททรงพระเมตตาปล่อยเจ้าออกมาตายนอกวังซุนกงกงหรี่ตา หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างไรหลิวหมิงยวนทวนคำพูดซุนกงกงซุนกงกงฉลาดปราดเปรื่องมาครึ่งชีวิตเป็นถึงผู้อาวุโสที่ชินอ๋องไว้วางพระทัยคำพูดของข้าชัดเจนตรงไปตรงมามีแต่คนโง่ที่ฟังไม่เข้าใจ นี่เจ้าได้ยินวาจาเสียดสีกระทบกระเทียบซุนกงกงถึงกับโกรธจนหน้าดำหน้าแดงหน้าอกสะท้อนขึ้นสะท้อนลงหัวสมองสั่งให้เขากระโจนเข้าไปสั่งสอนหลิวหมิงยวนจนใจที่สภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยเนื่องจากถูกเชือกเส้นใหญ่พันธนาการทั้งมือและเท้าอย่างแน่นหนาการดิ้นรนขัดขืนทำให้ข้อมือกับข้อเท้าของเขาถูกเชือกบาดจนปวดแสบปวดร้อนไปหมดที่สำคัญคือข้างกายนางมีองครักษ์คอยคุ้มครองเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะปล่อยคนเข้าไปทำร้ายนายหญิงซ่งเทียนเหิงทั้งรักทั้งหวงแหนภรรยาบทลงโทษลูกน้องที่บกพร่องต่อหน้าที่คงไม่งดงามหรือน่าดูสักเท่าไหร่สิ่งที่ซุนกงกงคิดนั้นไม่ผิดถึงองครักษ์ที่อยู่ในห้องหินจะยืนนิ่งไม่ต่างจากท่อนไม้ทว่ามือของพวกเขากำด้ามกระบี่เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันตลอดเวลา เสียงจุปากดังขึ้นต่อเนื่องสามครั้งหลิวหมิงหยวนลุกจากเก้าอี้มองซุนกงกงจากที่สูงสายตาเหยียดหยันกวาดลงบนร่างฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าฉินไท่เฟยอยู่นอกวังยังถูกเรียกตัวเข้าไปจัดการ ซุนกงกงเจ้าเป็นคนที่อยู่ใต้กรงเล็บโอรสสวรรค์แน่ใจหรือว่าการที่ตนเองหนีออกจากวังมาได้เป็นเพราะเก่งกาจมีไหวพริบพระองค์เหนือหัวเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมเมตตาธรรมสติปัญญาเฉียบแหลมเจ้าอย่าได้ดูแคลนพระองค์เชียว ซุนกงกงอึ้งงันประกายตาไหวระริกขณะหวนนึกถึงเส้นทางหลบหนีอันราบรื่นไร้อุปสรรคตั้งแต่ตำหนักบรรทมจนถึงจวนชินอ๋องเวลานั้นเขาถูกคำว่ารักตัวกลัวตายบดบังสติคิดเพียงอย่างเดียวคือหนีจึงไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติคำพูดหลิวหมิงยวนเสมือนแสงสว่างกลางเมฆหมอกช่วยให้เขามองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น ที่แท้เป็นฝ่าบาทที่เปิดทาง มิน่าเล่าข้าถึงไม่เห็นความเคลื่อนไหวของราชองครักษ์ ซุนกงกงหัวเราะเยาะหยันให้กับความโง่เขลาของตนเอง เขาปฏิบัติรับใช้ข้างพระวรกายฮ่องเต้มาหลายปี ได้รับการยกย่องให้เป็นขันทีคนสนิท มีอำนาจจัดการเรื่องราวในวังหน้ารองจากกษัตริย์ ขุนนางในราชสำนัก ไม่ว่าตำแหน่งใดล้วนต้องไว้หน้าเขาสามส่วน ความรู้สึกของการเป็นคนสำคัญ ส่งผลให้เขาหลงลำพอง ไม่คลางแคลงว่าฐานะจะถูกเปิดเผยแม้แต่น้อย ย้อนทบทวนเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เขาพลั้งพลาดเมื่อใดกันหนอ ฮ่องเต้ที่เขาไม่เคยให้ค่า แท้จริงแล้วเพิ่งมาฉลาด หรือที่ผ่านมาพระองค์หาใช่คนโง่งม ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้ มีพระประสงค์ใดกันแน่ รอยยิ้มที่ทั้งงดงาม ทั้งน่าสะพรึง ประหนึ่งดอกปี่อั้นข้างปรภพ ปรากฏบนใบหน้าหลิวหมิงยวน เอ่ยตอบเนิบช้าว่า ฆาตกรที่ลงมือสังหารพระมารดา ฝ่าบาทจะมีพระประสงค์ใดได้ นอกจากชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต ร่างกายซุนกงกงสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะคำว่าชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต แต่เป็นกลิ่นอายที่ยิ่งนานยิ่งเหน็บหนาวของหลิวหมิงยวนต่างหาก เขาสะกดอารมณ์หวาดหวั่นในใจ พูดกับนางต่อด้วยหวังจะถ่วงเวลา เขาถูกหลิวหมิงยวนจับตัวที่ประตูเมือง คนของอู่ซั่วหยางที่อยู่ที่นั่น เห็นแล้วต้องรีบไปรายงานเป็นแน่ เวลานี้สิ่งที่เขาต้องทำคือช่วงชิงเวลาไว้ รออู่ซั่วหยางส่งคนมาช่วย ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบหลิวหมิงยวน เขาก็สัมผัสได้ถึงอันตรายในตัวนาง สิบกว่าหัวที่ถูกส่งเป็นของขวัญให้อู่ซั่วหยาง เก้าในสิบส่วน น่าจะเป็นฝีมือนางมิใช่สามี เรื่องโหดเหี้ยมอย่างการฆ่าคนแล้วตัดหัว จิตใจไม่อำมหิตจริง ไหนเลยจะทำได้ ซุนกงกงกวาดตา มองห้องหินที่เต็มไปด้วยเครื่องทรมาน ความประหวั่นพรั่นพรึงฉายชัดในดวงตา สถานที่บ่งบอกถึงเจตนา จุดประสงค์ที่หลิวหมิงยวนจับตัวเขามาชัดเจนยิ่ง หว่างคิ้วซุนกงกง ปรากฏร่องลึกของความสงสัย ระคนไม่เข้าใจ กระนั้นชั่วคราวนี้ก็ยังเลือกที่จะเก็บไว้ไม่ไปขบคิด เขาสงบใจกลับไปต่อบทสนทนาที่ค้างไว้ ในเมื่อฝ่าบาทมีพระประสงค์ให้ข้าตาย เหตุใดต้องรั้งรอถึงยามนี้ หรือต่อให้ข้ามีความผิดจริง คนที่สามารถลงโทษข้าได้ ก็ไม่ใช่เจ้า เสียงหัวเราะที่ทั้งเย็นเยียบ ทั้งหน้าขนลุกดังขึ้น <laughs> ถึงข้าไม่ใช่ขุนนางกรมอาญาทว่าได้รับพระบรมราชานุญาตจากฝ่าบาทแล้ว ย่อมมีสิทธิ์ลงโทษเจ้าอย่างถูกต้องชอบธรรม อีกอย่างคนที่อยากให้เจ้าตายก็ไม่ได้มีเพียงฝ่าบาท ทอดทิ้งแม่ขอความช่วยเหลือลูก <laughs> ซุนกงกง เจ้ากลัวตายจนความคิดเลอะเลือนไปแล้วหรือ นายตัวจริงของเจ้าหาใช่คนที่จิตใจกว้างขวาง เจ้ารับใช้เขามานาน เหตุใดจึงลืมความจริงข้อนี้ไปได้เล่า ช่วยคนต้องส่งให้ถึงที่หมาย ส่วนฆ่าคนคือส่งให้ถึงมือศัตรู หัวใจซุนกงกงจมดิ่งสู่หุบเหวลึก ไอเย็นยะเยือกสายหนึ่งแทรกผ่านกระดูก เกิดเป็นเหงื่อเย็นผุดพรายเต็มแผ่นหลัง ทำให้เสื้อผ้าบริเวณนั้นเปียกชุ่ม เขามองหลิวหมิงยวนที่เหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ก่อนหน้านี้นางยังพอมีความอ่อนน้อมถ่อมตน สวนทางกับยามนี้ที่มีแต่ความแข็งกร้าวดุดัน เป็นบุปผางาม ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายอันตราย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ